โอ้เก้าเก้า
ตัวเท่าๆกันละว่าซั่น
เก้าเก้าสองสี่เก้า
อันเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าบาทเงินผู้เฒ่าเก้าสิบเก้าบาท ให้ใส่เครื่องค่ะ
ไม่ใช่
หมวดไม่เด้อนี่เด้อ
งวดใหม่ก็นี่จ้างวดงวดวันที่สิบหกนี่เด้อจ้า
หมวดไม่เด้อนี่
โอ
นี่เด้อ้
แปรซอยกันเด้อค่ะบัดนี้
ให้ให้ใส่เครื่องค่ะ แตนไปกองสลาก
ค่ะกะขอกราบสวัสดีเอฟ
นี่ตั๊กแตนรถ
ซีเบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ
รุ่น เล่าผ้าแพร่ผูกข้อแล้ว
แอดมินยินข่าวว่า คุณแม่หอมหวนเพิ่นให้เจวันเก้าหกนะคะ
ดูสิ่งแล้วว่าเบไปดูดิเลขลูกก้อนสองห้าหกหนึ่ง
กาเลขเพิ่นกะเข้าเนาะค่ะเนาะเก้าหกหกเก้าเนาะค่ะเฮามาฟังแนวทางจากเจวันกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจรัวๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สามตัวเลยจ้ะ เห็นปะ มาตั๊กแตนคอผูกข้อแล้ว
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆเด้อค่ะเด้อ
เลขอยู่ข้อสองห้าหกหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ได้ข่าวว่าเจถือกหลายบ่ค่ะงวดนี้
จ้าก็ได้หลายอยู่จ้า
ว้าได้ตัวใดค่ะ
อันได้หกเก้านี่แหละค่ะ ที่ปูว่าเมื่อนั้นเอาเสือขึ้นในปูปูเราเลยลูบลูบเสือ ก็เลยว่าอั่น เสือนี่เบอร์ แปดสิบหกให้ค่าค่าเสือนี่แปดสิบหกบาทเท่านั้นแหละ แต่ว่า แปดสิบหกบาทนี่เสือกระเท้าเท่า พญานาคเฒ่าหลายเกล็ดจะรุดหมดแล้วล่ะ แต่ว่า ผู้เฒ่า เฒ่าคักก็สั่น ผู้เฒ่านี่เฒ่าเป็นตัวแล้วล่ะผู้ เฒ่าก็เก้าตัวแล้วว่า
อืม
อันเฒ่าก็เก้าว่าซั่นเอ้า เก้านิ้วไว้ใช่ล่ะผู้ เก้าก็ไว้ข้างหลังตัวซั่นผู้เฒ่าก็ไว้ข้างหลังตัวแล้วว่า อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อซั่น
พันนิตาพันนิตาพันนิ
หนูก็จำ มาเบิ่งคลิปแล้วก็มาตีเอาเนาะ
พันนิตานี่เด็ ดินดินดินต่อยังครับ
เฒ่าไว้ข้างหลัง
ดินต่อแดง
เสื้อแปดสิบหก ผู้เฒ่าเอาไว้ข้างหลังก็เลยตีตีตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะจ้ะ
ต่อแดงอยู่ในหัวเด็ก
ก็เลยตี แปดแปดหกเก้า เลยตีไว้แปดหกเก้า ได้ไปจองลอตเตอรี่ไว้ ลอตเตอรี่
หกเก้า
จ้ะ
อ่าได้หลายใบวะค่ะ
อัน อันมันมันเหมือดก่อนไปไปเบิ่งมืออันมือวันที่สามวันที่หนึ่งไปเบิ่งวันที่หนึ่งก็มีแต่เก้าหก มันบ่มีหกเก้าเพราะว่าหนูสิเอาผู้เฒ่าไว้ข้างหลัง
อืมอันนี้คือ
เพิ่นบอกว่าให้เอาผู้เฒ่าไว้ข้างหลัง
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนดวงดีตีงใดก็ถือ
แล้ว แล้วก่อนก่อนที่หนูสิอั่น ปู่เพิ่นปล่อยแล้วแล้วหนูก็บอกว่าหนูเล่นเลขหนูสิเล่นหลักเก้าเล่นแค่ห้าเล่นแค่ห้าคู่เท่านั้น
อ๋อค่ะ
ก็คือหนูสิซื้อเก้าหนึ่ง เก้าสามเก้าห้าแล้วก็เก้าหกแล้วก็เก้าแปด สิเล่นแค่นี้นะ แล้วก็แต่ว่าเลขเก้ามันสิเอาข้างหลังหมดเลย ลอตเตอรี่หนูก็สิจองหลักเก้าแต่ว่าให้อยู่หลังหมด
อืม
สิบ่เล่นโตเก้าหน้าจักโตเลยสิเล่นเก้าข้างหลังหมดทุกตัวซื้อสามเก้าหนูก็สิซื้อแต่สามเก้า
เลขกล้อง
สามเก้าแปดเก้าหกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งเก้า
โอ
หนูเล่น
้ค่ะเรียนเลขเก้า
มักเก้าเนาะค่ะเนาะ
จ้าเล่นหลักเก้าท้ายเลย
ก็คือชุดแรกนี่เนาะ ชุดแรก
แต่อันนี้มันได้หน่อยกว่าหมู่แต่ว่าเฮาก็อันนี้ก็
ก็บ่น้อยดอก
บ่หน่อยหรอกค่ะหลายใบอยู่
จ้า เพราะว่าปกติอย่างอื่นนี่สิได้อย่างละสามสิบสี่สิบใบนะก็ก็แบ่งไป
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
เป็นรางวัลแน่แล้วล่ะ
ค่ะ
ตรวจท่านในเบิร์ดได้นะนะของเกวัน
จ้ะตรวจเท่าในเมื่อเพราะว่า
ถ้าได้ตรวจแล้วไม่เวลาเบิร์ด
ซื้อไว้สองร้อยกว่าใบล่ะ
เตียงรอดสองร้อยกว่าใบเนาะ
โอ
โอ
แต่ว่าตร้วจอยู่
้
ผู้ตรวจก็เป็นวินเดี๋ยวทาตรวจ ตรวจแล้วเครื่องนึงแล้วอีกเครื่องนึงบัดนี้
โอ้
ยังมีถึงรางวัลเลยเนี่ย
ปูนเพราะว่ามือนั่นซื้อไว้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะจ๊ะเนาะเลขตัวนี้ก็ซื้อเลขกันซื้อปูปูบอกว่าให้ค่าค่ายแม่สมพรแปดสิบบาท
ค่ะ
เอาดอกหกสลึงงวดตรงหันเอาดอกหกสลึงบัดนี้หกสลึงหกหกสลึงหนูก็เลยว่าเอ้าระวังหกระวังกี่กับข้าวย่ำไรก็ระวังหก
อืม
ระวังหกตลอดก็เลยว่าเอาระวังหกเลขมันต้องมีหกเพราะว่า
ตามไหน ครับ
เจ็ดนี่บ่มีเห็นบ่งวดนี้ก็บ่มีเจ็ดอีหลี
ค่ะ
เพราะว่าปูว่าเสือนี่เจ็ดรุดหมดแล้ว เพราะว่าเฒ่าคัก
โอ้ก็คือก็เลยบ่มีเจ็ดอืม
แม่นแล้วหนูก็จำคำคำเพิ่นว่าห้ามลืมผู้เฒ่าหาลืมผู้ผู้ใดลืมผู้เฒ่าบ่ได้
อ
ปูว่าผู้ใดลืมผู้เฒ่าบ่ได้แล้วเมื่อนั้นก็เลยปูว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าหนูก็ซ้อนฟังคลิปกลับไปกลับมาสามรอบแล้วบัดนี้
ืม
ที่นี่ที่ไหนน่ะหอปู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เห็นบ่จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้มันเก้าเก้าแปดเนาะหนูเรียกเก้าเก้าแปดแต่ว่าผู้เฒ่าข้างหลังอาจจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าผู้เฒ่ากินกินเหล้าเมาแล้วหัวซัก
อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าหัวซักลงมันก็ต้องเป็นหกแม่นบ่ล่ะ
อ
หนูก็เลยซื้อ
อืม
ืมหก
หกเก้าแปดหกเก้าแม่น
ผู้สิถือ
ว่า บัดนี้
ผู้ตีเป็นเนาะ
ก็ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไว้แล้วล่ะแต่ว่าเลขตัวนี้ก็บ่เว้าจักเที่ยตั้งแต่มื้อซื้อมาจนฮอดวันที่สามสิบเอ็ดผู้ใดเพิ่นก็มาถามก็บอกแต่เพิ่นว่าเลขสามเก้ากับหกเก้าเนาะจ้ะเนาะกับแปดสี่บัดนี้มื้อวันที่สามสิบเอ็ดยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลยมามาถามมาย้ำพวกพี่ดาพี่ฝนเพิ่นเลยมาย้ำมาถ่ายคลิปก็เลยหลุดปากออกไปตอนนั้นสิบโมงเช้าเพิ่นเลยว่าให้ย้ำให้จักเทื่อแหน่เอฟอันว่าให้ซื้อตัวใดแหน่ครับนะก็เลยว่าซื้อเก้าสามสามเก้าหกเก้าเก้าหกอันเลยหลุดปากออกมาพอดีเพิ่นก็เลยอั่นเขียนหกเก้านี่ขีดเส้นใต้ไว้นะให้ให้ให้เน้นตัวนี้นะ
ค่ะ
เน้นตัวหลุดปากออกไปนะ
อืม
แต่อันนี้ว่าปู่ว่าอั่นปู่ก็ท้วงตลอดว่าอั่นได้แล้วเด้อลูกได้แล้วงวดสิมานี่เฮ็ดพานปุ่มพานปุ่มปุ่มพานปุ่มพานหยังเราเอิ้นน่ะ
อืม
เฮ็ดเป็นพานเฮ็ดเป็นปุ่มปุ่มใหญ่ๆมาให้พ่อซั่นพ่อสิเอาใหญ่ๆเนี่ยสิบ่เอาบานๆพ่อสิเอาปุ่มใหญ่ๆอ้วนๆเนาะคั่นแล้วว่า
อืม
สวัสดีครับ
ก็เลยว่าจ้าลูกสิเฮ็ดมาให้บัดนี้ ก็เลยได้อีหลีเมื่อวานฮ้องค่ะเอาจนเป็นลม บ่เคยถือ
ดีใจ
ดีใจหลาย
คักบ่เคยถือกัน แล้วว่า วันนี้ปู่ก็มาเปลี่ยนเสียงโกนใหม่เนาะวันที่สามสิบเอ็ดน่ะก็มาเปลี่ยนเสียงโกนของมันแฟนแม่สมพรโกนเป็นหกเก้าบัดนี้เอา
ค่ะ โอ
จากตอน้ตอนแรกโกนแปดหกเนาะ คือมาโกนหกเก้าโอ้ยเสียงโกนกระเฒ่าหลายว่าซั่นเอ้าโกนกระเฒ่ามันจะ มันเฒ่าหลายมันกินเหล้าเมาแล้วมันโกนเอาหัวมันสักลงน่ะสี่โมงแลงค่อยไปเอาค่อยไปปลุกเอาว่าซั่นเอาสี่โมืงแลงค่อยไปปลุกแสดงว่าแม่นล่ะหกเก้า
อ ม
ก็เลย มาถามปู่ล่ะปู่ให้ ปู่ว่าได้หน่อยให้ไปเอาเพิ่มอีกว่าซั่น
โอ้
เอาตัวใดล่ะปู่นั่นล่ะ เอาเอาตัวนั้นนะเอาเอาผู้เฒ่านี่บ่ปู่เอาตัวฟันนี่บ่นั่นล่ะ ถ้าฟันน่ะฟันได้สามเก้าก็เลยไปนักสามเก้าหลายกว่าคันสามเก้านี่ได้เป็นล้านดอกกับหกสามน่ะ
โอ้
สิได้หลายค่ะเพราะว่าซื้อไว้หลายค่ะอีหลี
ค่ะ แม่นค่ะแต่
แต่อันนี้ก็ได้ อันตัว ไอ้ หกเก้าก็ได้แค่ ห้าร้อยเนาะจ้ะห้าร้อยจ้ะ
อืม
แบบ หักออกก็เหลือบางสี่แสนนี่แหล้วเนาะ
สี่แสนกว่าอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะรอบนี้เนาะป๊าดได้บ่แม่นน้อยเด้อค่ะ
จ้า จ้า ก็สอนค่ะ
บัดนี้ได้ ฝันดีฝันต่องวดบ่
อ้ายเพิ่นนั่งอยู่อ้ายเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นก็ฟังเอ้า อัน ไอ้วันไปเอาเลขมาแต่ไสหกเก้าเจ้าได้ยินบ่ซั่น แกคือบ่เว้าจักเที่ยซั่นเพิ่นก็เลยถูกนำ เพิ่นก็ได้นำย้อนเลยมานั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ อืมค่ะผู้สีโศกเนาะ
จ้า จ้าเพิ่นก็บัดนี้เพิ่นผู้เพิ่นนั่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยเปิดไปเห็นพอดี
โอ
โทรลอตเตอรี่หกเก้าพอดีมื้อวันที่สามสิบเอ็ด
้ ค่ะ โทรพอดี
บัดนี้เพิ่นก็เลยพากันไปหาซื้อผู้เพิ่นได้หลายมันก็โทรมา
ค่ะ
ปู่เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นนั่นถามปู่ตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะล่ะจ้า
โอ้ถามต่องวดได้บ่ค่ะ
จ้าอัน ได้ถามปู่ ถามปู่ว่าอั่น สิให้เฮ็ดพานภูมินี่ให้มื้อใด เลยเอาเดี๋ยวพ่อสิบอก เดี๋ยวพ่อสิบอกเด้อซั่น งวดงวดสิมานี่ มีแต่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ผัวแม่สมพรแฮงเฒ่าคักกว่าเก่า
โอ้เฒ่ากว่าเก่า
เฒ่ากว่าเก่าเฒ่าคัก เฒ่าจนได้เงินผู้เฒ่า
<laughs>
เฒ่าจักปีแล้วพ่อนี่คือเฒ่าหั่นแฟนสมพรหกสิบห้าปี บ่เฒ่ากว่าหั้นอีก
เงินผู้เฒ่าหกศูนย์เพิ่นแหล้วหกสิบเพิ่นเอา
อืม
อัน
เงินผู้เฒ่า
อันหกสิบห้าปีเฒ่ากว่าหั้นอีก
โอ้
เฒ่ากว่าหั้นแม่สมพรได้ว่า
ก็หาสิบเก้าปี
อัน เราเกิดรัวเราหกสิบห้า
หกสิบห้า
แต่เราเกิดพศสองสี่เก้าเก้า
โอ
เออ ตัวนั่นละว่าซั่น
้ โอ้เก้าเก้า
ตัวนั่นละตัวเท่าๆนั่นละว่าซั่น
เก้าเก้าสองสี่เก้า
อันเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าบาทเงินผู้เฒ่าเก้าสิบเก้าบาท ให้ใส่เครื่องค่า
ไม่ใช่ครึ่งค่ะ
ให้ใส่เครื่องค่า
หนวดไม้เด้อนี่เด้อ
งวดใหม่ก็นี่จ้างวดงวดวันที่สิบหกนี่เด้อจ้า
หนวดไม้เด้อนี่
โอ
นี่เด้อ้
แปรซอยกันเด้อค่ะบัดนี้
ให้ให้ใส่เครื่องค่า เครื่องค่าของปูนี่เฮาเอาไปเตียวเครื่องค่านี่เท่าไหร่เฮาลูกก็เลยเอา เก้าสิบเก้ามาหารสอง ก็ได้สี่สิบเก้าจุดห้า
โอ้สี่สิบเก้าจุดห้า
จ้ะเพราะว่าแฟนแม่สมพรน่ะหกสิบห้าปี
อื
แต่ว่าเฒ่าอาจสิเป็นกลับหัวจากหกเป็นเก้าก็ได้
ม จากหกเป็นเก้าเนาะค่ะเนาะ
อืมจ้าเพราะว่าสี่สิบเก้าจุดห้าอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางไว้
อืม
แต่ว่าหนูก็บ่ทันได้ไปฟังคลิปคักดอก อันที่ว่าเพิ่นเว้าลงคลิปแน่นะเพราะว่าเมื่อยอยู่ก็เลยทันได้นอนฟังเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตีเลขไปงวดต้องหันกาจนบ่ได้หลับเลยนอน <laughs> นอนฟังอยู่สี่หาเที่ยก็สิตีได้เลขกู
แต่ว่าก็คุ้มอยู่เดะเนาะ
อันนี้งวดนี้ปู่ก็บอกว่าให้เฮ็ดพานพุ่มมาให้พ่อหนูขึ้นทาง
อืม
อันแต่ว่าพานพุ่มพุ่มใหญ่คักใหญ่คักแล้วก็แพงพร้อม
อืม
สิมีเงินซื้อบ่ล่ะสิมีเงินเอามาให้พ่อบ่ล่ะคันพ่อให้แล้วมันแพงเด้
อืม
อืม
แพงแล้วมันใหญ่พร้อม
คือปู่เลาเว้าเนาะ
ใหญ่คัก แม่นจากปู่แล้วว่าหนูเลยว่าแพงหนูก็สิซื้อคันปู่ให้หนูซื้อ
อืม อืม
ก็เลยว่า ไปซื้อ ไปซื้อมาให้พ่อเด้อออกไปซื้อมาให้พ่อเดี๋ยวพ่อสิบอกว่าสิเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดพุ่มเงินน่ะมาถวายมื้อใดแต่ว่าให้ไปซื้อพานพุ่มอะมาให้พ่อเบิ่งก่อนให้ซื้อมาให้ได้ไปซื้อมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ว่า ยอดมันสูงสูงแล้วว่ะ
ค่ะ
อืม
เฒ่าบ่พอสูงพร้อมราคาก็สูงอีก สูงสุดยอดเลยแล้วว่า
เอ๊ะมาถอดทำไม
อืม
อืม
ว่าสูงสุดยอดเนาะ
สูงสุดยอดนี่ก็
ค่ะ
แม่นแต่ว่าพานพุ่มนี่เก้าสิบแปดบาท
เก้าสิบแปดบาท
อืมบ้านกลม
สูงสุดยอด
อืม
เก้าสิบแปด
แพง แล้วก็ใหญ่คักว่าซั่น
ค่ะ
แพงเด้ว่าซั่นสิมีเงินซื้อบ่น้อว่าซั่นซื้อไปเอามาให้ได้แล้วว่าไปเอามาเด้อลูกเด้อว่าซั่นบัดนี้พ่อค่อยสิให้เอามาถวายมื้อใดค่อยสิถวายเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ไปซื้อมาแล้วซื้อพุ่มมันพานพุ่มมาแล้วแต่ว่าทันได้ไปเฮ็ดเดี๋ยวบัดนี้สิไปประกอบก่อน
อ๋อ
ค่อยสิมาขึ้นถามเลาอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะว่ามันแม่นบ่ให้ไปซื้อมาให้เลาเบิ่งก่อนว่ามันแม่นบ่
ค่ะ
เราค่อยสิอั่นบอก ว่าสิได้บ่ได้จ้ะ
อืมจั่งใดเราก็จั่งมาตามต่อเจ๊วันเพิ่นอีกรอบ
ค่ะ
ว่าเพิ่นกำลังดวงดีเนาะตอนนี้เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะฟังอีกรอบเนาะค่ะนี่คือตองวด
ค่ะ
ไว้ซื่อๆบ่ทันได้ฟันธงนะคะเนาะ
จ้าหาอีกจักมื้อสองมื้อก่อนลองเฮ็ดต้นเงินขึ้นไปก่อนแล้วว่าเพิ่นสิบอกจั่งใดเพราะว่ามื้อนั้นก็เฮ็ดต้นเงินขึ้นขึ้นสิเฮ็ดต้นเงินขึ้นถวาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อขึ้นมื้อใดคะเนี่ย
ก็เลยเอา อันนี้ทันได้รู้จ้ะว่ามื้อใดเพราะว่าซื้อพานมาแล้วก็ต้องไปแลกเงินแลกหยังมาก่อน